เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีคนดูที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับนะก็คลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาทำการแจกโค้ด Free Fire แล้วก็แจกเพชร Free Fire ให้ฟรีๆนะครับนะก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับนะเพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆของช่องพี่นะครับนะ
Okay.
ก็เดี๋ยวเราจะไปสอนรับของฟรีกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปแจกโค้ดและเพชรนะครับนะกดเข้ามาตรงที่ร้านค้านะครับนะมันจะมีคำว่าวันนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีกล่องฟรีนะครับก็น้องๆกด เปิดมาเลยนะครับนะก็สามารถรับได้วันละ1กล่องนะครับนะ และก็มีอีกหนึ่งที่นะครับคือด้านบนนะครับนะก็จะมีคำว่าสมาชิกนะครับก็เลื่อนไปตรงผ่านนะครับจะมีคำว่าเช็คอินนะครับนะก็น้องๆกดเปิดมานะครับก็จะได้วันละ2กล่องนะครับสำหรับเหรียญฟรีนะครับนะต่อไปเราจะไปดูทางด้านของกิจกรรมด้านล่างนะครับนะที่ขึ้นว่า13วันนะครับนะ กดเข้ามานะครับเป็นทางด้านของกิจกรรมคนคลั่งปัจฉิมบทนะครับนะก็เป็นทางด้านของกิจกรรม รับ skin สัตว์เลี้ยงฟรีนะครับนะก็ฟรีทุกคนยกเซิร์ฟนะครับขอให้แค่ทำกิจกรรมนะครับกิจกรรมก็ง่ายๆนะครับนี่ก็เอาโทเค็นนะครับมาใส่ตรงกลางนะครับแล้วก็รอเวลานะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะนี่ก็จะได้แบบทางด้านตัวนี้เลยนะเป็นนก skin นกนะครับนะตัวนี้ นี่แบบโคตรตึงนะก็จะได้ทุกคนนะโอเคนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับนะภารกิจรายวันก็ไปหาทำกันได้นะครับนะโอเคนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตใส่โทเค็นไว้ก่อนนะครับนี่ก็กดใส่แล้วก็รอเวลาไปนะครับนะโอเคก็ต่อไปนะครับเราจะไปดูทางด้านของ แคนพี่กิจกรรมกันก่อนนะเป็นกิจกรรม13 วันเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นด้านของกิจกรรมร้านค้าลดราคาหรือลดเปอร์เซ็นต์นะครับนะสามารถลดเปอร์เซ็นต์ตามที่เราต้องการได้เฮ้ไม่ใช่นะครับตามที่เราแบบสุ่มได้นะส่วนอันนี้ก็พี่ได้มาจำนวน9เพชรนะมันก็จะมีแบบ9เพชรนะครับแล้วก็ 55% 70% 80% นะครับนะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับนะก็ใครอยากได้อะไรก็มาสุ่มกันได้นะครับนะ โอเคนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับพี่ก็จะมา รับคนเข้าแคนนะครับนะตอนนี้แคนพี่ก็ต้องการคนเข้าแคนเป็นจำนวนมากนะครับนะข้างล่างนะครับจะมี UID แคนนะครับนะก็จะเป็นตัวเลขนะครับก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะเข้าแคนพี่ก็กดขอมาเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะทำการรับให้อัตโนมัตินะครับนะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับนะต่อไปเราจะดูทางด้านของกิจกรรมกันก่อนนะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับนะ พี่อาจจะพูดติดขัดเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่เป็นร้อนในอยู่นะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับกดเข้ามานะครับเป็นในด้านของกิจกรรมใหม่ๆนะครับนะเป็นของฝันของอะไรที่ GM มาแจกมากมายเลยนะครับนะ นะ เราไปดูทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเป็นไฮไลท์กิจกรรมนะครับมันจะมีทางด้านของกิจกรรมที่มาใหม่หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น skin นกและชุดอะไรมากมายเลยนะครับนะปฏิทินกิจกรรมคนคลั่งนะครับแลกรับชุดสาวเงาสมิธนะครับนี่คนคลั่งปัจฉิมบทนะครับนะภารกิจนะครับก็ไปทำกันได้นะครับนะโอเค นะก็จะเป็นทางด้านของ แลกตั๋วกาชานะครับนะตัวนี้ก็สามารถแลกได้ไม่จำกัดเลยนะครับนะเราสามารถเอาของที่เรามีมาแลกได้นะครับนะโอเคก็ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของแลกรับชุดสาวเงาสุทมิตถ้าอะไรนะทมิสเนอะก็จะประมาณนี้นะ ก็เป็นทางด้านของการรับชุดฟรีนะครับนะ ของรางวัลก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของภารกิจนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับภารกิจนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นหน้าของการแอบแจกตั๋วนะครับนี่ก็เป็นหน้าของ รับ skin บาเรตนะครับนะก็รับ skin บาเรตนะครับแล้วก็รับบัตรสร้างห้องนะ ส่วนอันนี้เป็นการดาวน์โหลด patch ใหม่อะไรไม่รู้นะครับแล้วก็จะเป็น หยุดนี้มีทรงผมอะไรไม่รู้นะเป็นกรอบโปรไฟล์และรูปโปรไฟล์นะครับนะ แล้วก็จะมีทรงผมด้วยนะครับนะทรงผม เลเวล0เลเวล1เลเวล2และเลเวล3นะครับก็จะประมาณนี้นะครับนะโอเคนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับพี่ก็จะมาทำการแจกเพชร Free Fire นะครับนะก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะได้เพชร Free Fire ฟรีๆนะครับนะก็วันนี้พี่จะมาทำการแจกให้จำนวน1คนนะครับนะก็กติกาก็มีอยู่ว่าให้น้องๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็ให้น้องๆอยากได้เพชรก็พิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์นะครับว่า กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งแล้วนะครับแล้วก็ตามด้วย UID ของน้องๆมานะครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นนะครับนะคลิปที่แล้วที่พี่ไม่ได้แจกเพราะว่าไม่มีคนทำถูกนะครับที่พี่ไม่ได้แจกนะแต่ถ้าใครทำถูกพี่ก็จะแจกนะครับนะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ Lucky Royale นะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับนะกดเข้ามาก็จะเป็นท่าทางมาใหม่นะครับนะเป็นท่าทาง ท่ามังกรจุตินะครับนี่ก็เอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้นะครับนะก็ นี่เดี๋ยวจะให้ดูท่าทางแบบเต็มๆนะครับนะก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะได้ท่าตัวนี้นะครับนะ ก็สามารถมาสุ่มกันได้เลยนะครับนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นปืนลูกซองนะครับนะสุ่ม6ทีได้ถาวรแน่นอนนะครับนะสำหรับปืนลูกซองนะนี่ก็เป็นท่าทางแบบเต็มๆนะครับนี่เป็นไงเท่ปะ ถือว่าสวยพอสมควรนะครับเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะครับนะนี่ก็โคตรตึงนะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านของพลังแสงทมิฬนะครับนะ เป็นด้านของคาตานะมาใหม่นะครับแล้วก็จะเป็นท่าทางขณะวิ่งนะครับขณะเคลื่อนที่ดีนี่เป็นไงท่าทางขณะเคลื่อนที่แบบโคตรตึงนะครับแบบเป็นดาบอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่พอสมควรนะครับนะสำหรับอันนี้แบบโคตรตึงเลยนะครับนะโอเคนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นหน้าของแรมเพจนะครับ คนข้างระดับตำนานนะครับนะเป็นแรมเพจคนข้างอะไรไม่รู้นะครับนะ ก็สามารถใช้4โทเค็นนะครับเพื่อแลกรับชุดตัวนี้เลยนะครับเป็นชุดที่แบบโคตรเท่นะเป็นสีแดงนะครับนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านของคู่หูชิวาว่าคลั่งนะครับนะใครที่ยังไม่ได้ก็อย่าลืมไปจัดกันได้เลยนะครับถือว่าสวยพอสมควรนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านของปืนลูกซองนะครับ M1887 ไม่ใช่ดิ M1014 ป่าวะใช่นะครับนะ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นด้านของรวมพลคนเท่นะครับ Lucky Royal นะครับนะใช้เพชรสุ่มครับนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของ Sky Wing มังกรเหล็กนะครับนะ Sky Wing มังกรเหล็กนะครับนะก็เอฟเฟกก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นเอฟเฟกเปิดตัวนะครับนี่นะครับก็อย่าลืมดูให้จบนะครับนะท้ายคลิปพี่ก็จะมีการแจกโค้ดให้นะครับนะก็อย่าลืมดูให้จบด้วยนะครับนะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะแชร์ไปเยอะๆนะครับนะโอเคก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหน้าของกระต่ายจันทานะครับนะสีดำทมิฬนะครับนะ แล้วก็จะเป็นปืน up level แล้วก็เป็นสิทธิ์ขั้นสูงนะครับเป็นบัตรสิทธิ์ขั้นสูงนะครับแล้วก็จะเป็นหน้าของปืน Woodpecker นักร้องทองคำนะครับนะนี่แล้วก็จะเป็นทางด้านของชุด Diamond Royal แล้วก็จะเป็นชุดฟรีนะครับนี่ เป็นประมาณนี้เลยนักสกีสีชมพูนะก็สำหรับคลิปนี้นะพี่ก็จะมาทำการแจกโค้ด Free Fire ให้ฟรีๆนะครับนะก็จะเป็นทางด้านของโค้ดลูกซองม่วงถาวรนะครับนะใส่ได้ทุกคนนะครับแต่จะมีเพียงแค่1คนนะครับที่ได้สำหรับโค้ดนี้ไปนะครับนะนี่ก็จะเป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับนะนำไปใส่กันได้ทุกคนนะครับนะ แต่จะมีเพียง1คนนะครับที่ได้ไปนะครับนะใครไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะพี่จะมาทำการแจกเพชรให้เรื่อยๆทุกคลิปนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการแจกโค้ดแจกเพชรนะต่อไปเราจะไปดูทางด้านของ Booyah Pass นะครับว่าสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นเนี้ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับนะกดเข้ามานะครับก็จะเป็นทางด้านของ นักวิจัยไฮเทคนะก็ขออนุญาตรับของไปก่อนนะครับนะเราจะมาดูกันบ้างนะครับว่าจะมีอะไรเท่ๆหลักๆกันบ้างนะครับนะก็จะเป็นทางด้านของตัวนี้เลยนะ เป็นทางด้านของ skyboard หรือ airboard นั่นเอง แล้วก็จะเป็นทางด้านของปืนฟาร์มาสนะครับนะนี่เอฟเฟกก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของกระเป๋านะครับนะนี่แล้วก็จะเป็นทางด้านของ เหมือนจะเป็นท่าทางมาอันสุดท้ายนี่เป็นท่าทางที่เราจะถึงเลเวล150นะครับ เป็นท่าทางโหนชิงช้านะครับก็นี่เลยตบมือแล้วก็ชิงช้ามาแล้วก็หมุนหมุนหมุนนะครับนะโอเคนะครับนะก็ จะประมาณนี้นะครับนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับนะเพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆของช่องพี่นะครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะสวัสดีครับ